เออความจริงแล้วอะ มันมันมันยากนะเว้ยที่เราบอกคนอะคือ คือคือเราก็กลัวโดนล่าเหมือนกันนะเว้ยคือแบบ เราอยากปกปิดเรื่องนี้มานาน <laughs> จริงๆแล้วมันก็มีอีกเรื่องนะทุกคนคือ คือมันแย่มากที่จะแบบ จะบอกว่าจริงๆแล้ว ชาติที่แล้วอะ หมดมุกเลยละพอเลิกไป นอนนอนนอน แล้วก็ความจริงอีกอย่างที่หนูยังไม่ได้บอกทุกคน <laughs> หนูขอโทษ
อืม
ตอนหนูรู้ว่าหนูต้องไปหาหมอแล้ว
ฮะ
หนูต้องไปหาหมอแล้ว เวลาหลับตาแล้วมันมองไม่เห็นนะ
ฮะ
เวลาหลับตาแล้วมันมองไม่เห็นนะ
หลับตาแล้วมองไม่เห็น ทะลึ่ง
お前はもう死んでいる。
คะว่าไดโนเสาร์ร้องยังไง
I want you to, I want you to, I want you to cry for me. Yeah.
นี้นะคะ เคยเป็นหมีพูมาก่อนค่ะ ก็คือที่เป็นอย่างนี้คือน้องมันขาด คือดูนี่นี่เป็นผ้าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ขาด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 จนจนหนูคิดว่าคือถ้าเกิดว่าหนูเอามากอดต่อไปน้องน่าจะยุ่ยแล้วก็น่าจะ สลายไปก็เลยคิดว่า ผ้าของคนที่เรามาชดใช้กรรมในตอน ติดติดทำไม ติดไปมั่วเลย <laughs> ฉันติดอะไรของฉันที่ตู้เสื้อผ้า ให้ตายเถอะ